ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาสาธิตการปลูกบักนาวเนาะครับ อันนี้มื้อนี้เฮาสิปลูกลงในบล็อกซีเมนต์เนาะครับ บักนาวที่ใช้ก็สิเป็นพันธุ์ทูนเกล้าเนาะครับ หรือว่าพันธุ์ไร้เมล็ดเนาะครับ อันนี้คือกิ่ง เป็นกิ่งตอนเนาะครับ ให้เบิ่งดินครับ อันนี้ก็ดินก็สิเตรียมไว้แล้วเนาะครับนี่ ครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับ บัดนี้เฮาก็สิเอาลงปลูกเนาะครับ เฮาก็ลองตาบเบิ่งประมาณนี้เนาะครับ บ่ให้มันลึกจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวถ้ามันลึก ฮากมันก็สิเน่าเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเฮามากรีดถุงครับ อันนี้บักนาวกิ่งตอนเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ แล้วเฮาก็เอาถุงออกแล้วเนาะครับนี่ เฮาก็ตั้งให้มันเที่ยงๆ สินะครับ ดินลงเนาะครับ กดให้มันแน่น กดประมาณนี้นะครับ อันนี้ดินเฮาก็ใส่ดินปลูกเนาะครับ ผมใส่คือดิน เป็นดินปุ๋ยหมักเนาะครับ ผสมกับฝุ่นขี้งัวเนาะครับ เฮาก็ใส่ไม้ไผ่นะครับ ปัก แล้วก็มัด เพื่อว่าบ่ ถ้ามีหมามีหยังมาตำมันเนาะครับ รากมันสิขาด อันนี้ป้องกันเนาะครับ ให้รากมันขาด ครับ ครับ เมื่อเราปลูกแล้วเราก็สิคลุมโคนเนาะครับ อันนี้เป็นเฟียง เฟียงเนาะครับ ผมใส่เป็นฟางข้าวเนาะ คลุมโคนมันครับ ผู้ใดบ่มีก็เอาเศษวัสดุเหลือใช้เนาะ พวกหญ้า พวกใบไม้ ใบม่วง ใบหยังก็ได้ครับ คลุมโคนมัน เพื่อบ่ให้หน้าดินมันแห้งเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็สิหดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อไปเนาะครับ ครับ อันนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะครับ สีแดง เดี๋ยวเราสิใส่ผสมน้ำแล้วก็หดต้นบักนาวเราเนาะครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปหดต้นไม้กันครับบัดนี้ อันนี้ปลูกใหม่จั่งซี้ก็ให้หดทุกมื้อเนาะครับ เพราะว่ามันติดแล้วครับ รากมันเดินเนาะ บัดนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับ บักนาวก็สิรากเดินรากหยังออกดอกได้แล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ